สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่เราคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมเอาชีวิตรอดออฟไลน์นะสำหรับใครที่ชอบในเกมเอาชีวิตรอดแต่ว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่ต้องใช้เน็ตนักเล่นก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะต้องบอกในเกมในคลิปนี้เป็นเกมที่อลังการการสร้างนั้นเลยครับผมน่าเล่นจัดจ้านทั้งนั้นเลยนะ ตั้งใจเลือกสำหรับคนที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดมากๆเลย เพราะงั้นถ้ากำลังมองหาเกมแนวชีวิตรอดออฟไลน์ก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยครับผม แต่ต้องบอกกันว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดต่างๆ สามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะ มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Raft Survival Desert Nomad Simulator ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นเป็นเพลินได้เล่นนานได้ก็ดีแล้วครับผม ต้องบอกในเกมก็คือจะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือในเกมนี่คือเราจะได้มีบ้านเป็นบอลลูนครับผมซึ่งแน่นอนเราสามารถเคลื่อนย้ายบ้านของเราได้ด้วยนะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราฟาร์มของในที่ต่างๆ ถ้าเราเบื่อที่นั่นแล้วเราสามารถย้ายบ้านของเราไปเลยแล้วครับผมบ้านของเราจะไม่ติดอยู่ที่นั่นนะแต่บ้านของเราจะลอยไปกับเราด้วยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมแน่นอนเราสามารถขยายบ้านตามแบบที่เราต้องการได้แล้วครับผมจะมีของให้เรา craft เยอะมากๆเลยนะ map ค่อนข้างกว้างครับผมใช้ได้เกมแนวชีวิตรอดที่มีอิสระพอสมควรก็นี่แล้วครับผมเกมนี่คือค่อนข้างน่าสนใจนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะเก็บไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตก็ได้นะ เกมอันดับที่ 9 The Galaxy Survival ครับผม ถ้าเบื่อเกมเอาชีวิตรอดบนโลกแล้วอยากได้เกมแนวชีวิตรอดในต่างดาวเลยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือจะพาเราไปที่ต่างดาวเลยครับผมเป็นไง ซึ่งเกมนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่แค่ดาวดวงเดียวครับผมเราสามารถสำรวจดาวดวงอื่นได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราได้ผจญภัยหรือว่าเอาชีวิตรอดต่างๆในเกมนี้เนี่ยคือจะมีหลายสถานที่จะมีอะไรต่างๆมากมายที่มันแปลกใหม่มากๆแล้วครับผม เราสามารถฟาร์มของหรือว่าสร้างบ้านต่างๆได้นะจะมีของให้เรา craft นะคือเยอะมากๆครับผมของที่เราสามารถ craft ได้นี่คือล้ำยุคมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่เราจะได้ไปสำรวจต่างดาวก็นี่แล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ 8 Raft Survival Ocean Nomad ครับผม ถ้าบอกว่าเนี่ยจะได้เกมแนวชีวิตรอดแบบลอยแพกลางทะเลมากกว่าก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในกลางทะเลอะไรอย่างงี้เลยนะ คือจะมีแพให้เราด้วยและเราสามารถหยิบขว้างสิ่งของต่างๆ เราสามารถคว้าสิ่งของที่ลอยมาตามทะเลเนี่ยมาสร้างบ้านของเราได้นะหรือว่ามา craft ของต่างๆได้ครับผม ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลย ในเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยนะ เราสามารถเอาชีวิตรอดท่ามกลางฝูงฉลามได้อะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกว่าในเกมนี่คือไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวแต่ว่าจะมีเกาะต่างๆด้วยคือเราสามารถหยุดแล้วก็ขึ้นสำรวจเกาะได้นะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างบ้านและขยายบ้านตามแบบที่เราต้องการได้แล้วก็ผมจะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆนะลูกเล่นเนี่ยคือเยอะพอสมควรครับผมที่เจ๋งก็คือเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือเราจะลอยแพไปเรื่อยครับผมในกลางทะเลอะไรอย่างนี้ถ้าเราเจอเกาะเราสามารถขึ้นสำรวจได้ถ้าเราต้องการอะไรอย่างนี้นะต้องบอกในเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยครับผมจะมีหลายสถานที่มากๆให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 7 Last Pirate ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดแต่ว่าอยากเป็นโจรสลัดด้วยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือเราเป็นโจรสลัดแล้วก็มาติดเกาะอะไรอย่างงี้นะคือเราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ก็ผมซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยคือเราเป็นโจรสลัดก็ผมเป็นโจรสลัดคนสุดท้ายด้วยและเรามาติดเกาะอยู่แห่งนี้นะเราก็ต้องดิ้นรนแล้วก็เอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้ภายในเกมเนี่ยคือภาพค่อนข้างสวยนะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถ craft ของต่างๆได้คือสร้างอะไรต่างๆได้มากมายแล้วก็ผมแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ด้วยจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 6 Ark Survival Evolved ก็ผมถ้ากำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้เหมือนระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการการสร้างก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมที่สมจริงมากๆเลยนะซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยภาพกราฟิกในเกมก็ยังสวยงามอลังการการสร้างเหมือนเดิมก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ก็ผมจะมีพวกไดโนเสาร์หรือว่าจะมีเพื่อนคนอื่นเนี่ยคือเยอะมากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถผจญภัยหรือว่าสามารถสร้างบ้าน craft ของได้เต็มรูปแบบแล้วผมจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์แล้วผมเมื่อเราย้อนยุคเลยก็ว่าได้นะจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกใช้เนี่ยคือเยอะมากๆด้วยเราสามารถเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์ได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้มือถือซึ่งมีสเปคระดับหนึ่งนะแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 5 Radiation City Free ครับผม ถ้าได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถติดเครื่องแล้วก็เล่นนานๆได้ก็นี่แล้วครับผม ต้องบอกว่าในเกมเนี่ยคือจะมีหลายภาคมากๆจะมีทั้งภาคฟรีแล้วก็ภาคเสียเงินด้วยพันถ้าคุณบอกว่าอยากลองเล่นดูก่อนก็สามารถเล่นภาคฟรีก่อนได้ครับผมแล้วค่อยไปดูในภาคเสียเงินนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้เอาชีวิตรอดแบบเต็มรูปแบบแล้วผมจะมีเหล่าผลิตซอมบี้ต่างๆมากมายนะจะมีพวกเหล่าบอสต่างๆมากมายด้วยคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะคือเราสามารถสร้างและ craft ของต่างๆได้ครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลย map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็นี่เด้อครับผมภายในเกมเนี่ยคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือเราสามารถสำรวจได้และมีอะไรให้เราทำคือเยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์หรือว่าการเอาชีวิตรอดซอมบี้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่มันมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ครับผม เกมอันดับที่ 4 Submerged สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมแนวที่มีในเรื่องคุณภาพเยี่ยมก็ดีแล้วก็ผมซึ่งในเกมก็คือในเรื่องนั้นน่าสนใจมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือโลกของเราเนี่ยคือจมใต้น้ำไปหมดแล้วก็ผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดและผจญภัยไปให้ได้นะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยปริศนาก็ผมคือเราต้องแก้ไขต่างๆอะไรอย่างงี้ซึ่งจะมีแต่ละเกาะแต่ละเกาะคือเราต้องผจญภัยให้ได้อะไรอย่างงี้นะจะมีปริศนาต่างๆอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราเนี่ยต้องเล่นในเรื่องแล้วก็ผจญภัยแล้วก็ภาพสวยเนี่ยนี่เลยครับผมแน่นอนเกมได้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะเก็บไว้ได้คนเดียวได้ครับผมติดเครื่องไว้ได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 3 The Walking Dead Season 1 ก็ผม ถ้าจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฟิลิปซอมบี้เลยก็นี่แล้วก็ผม ถ้าเพื่อนชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดแต่ว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดแต่มีระบบในเรื่องด้วยก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือไม่ใช่ในเรื่องธรรมดาก็ผมในเรื่องของเกมเนี่ยคือเข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะแบบมหากาพย์เลยก็ว่าได้ก็ผม ซึ่งในเรื่องเกมเนี่ยคือไม่ใช่แค่เราต้องดูและกดข้ามอย่างเดียวแต่ว่าเรามีส่วนร่วมกันในเรื่องด้วยครับผม บางฉากคือเราต้องตัดสินใจด้วยว่าเนี่ยเราต้องอยากจะไว้ชีวิตใครนี่คือจะมีอะไรให้เราตัดสินใจเยอะก็ผมในเกมนี้เพราะฉะนั้นสำหรับใครจะได้เกมแนวชีวิตรอดจะเราสามารถเอาชีวิตรอดที่โลกเต็มไปด้วยซอมบี้ได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 2 Dysmantle ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถจำลองการใช้ชีวิตในเกมได้ก็นี่เลยก็ผมเพราะในเกมเนี่ยเราสามารถตกปลาหรือว่าปลูกพืชปลูกผักได้หมดแล้วก็ผมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราจะทำได้เลยในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนไม่ได้มีแค่ก็ผมเราสามารถสำรวจเหมืองหรือว่าสำรวจ dungeon ได้ด้วยนะจะมีหลากหลาย map ให้เราเดี๋ยวไปสำรวจมากๆครับผมเราสามารถไปฟาร์มหาของได้ แต่ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีแค่ของอย่างเดียวหรือว่าที่อย่างเดียวนะจะมีพวกเหล่าผู้ดิบซอมบี้หรือว่ามีพวกหุ่นยนต์ต่างๆ เราสามารถต่อสู้ได้ครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมแต่ว่าเกมนี้จะเป็นภาพจากมุมมองสูงนะสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้ก็นี่แล้วครับผมภายในเกมเนี่ยจะมีอะไรประมาณให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผมไม่จะเป็นการต่อสู้เหล่าผู้ดิบซอมบี้หรือว่าทำอะไรต่างๆมากมายเลยแน่นอนเกมนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 1 Rise of Demons Mobile FPS ก็ผมสำหรับใครที่บอกเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถบุกถล่มผลิตซอมบี้เลยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรมากคือเราต้องต่อสู้กับเราผลิตซอมบี้อะไรเงี้ยนะซึ่งเกมนี่คือจะอลังการมากๆแล้วผมเราสามารถต่อสู้กับผลิตซอมบี้ได้แบบมันดุเดือดเลยนะซึ่งในเกมนี่คือจะเต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้หรือว่าเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วผมคือไม่ได้มีแค่จำนวนน้อยๆนะจึงวิ่งมาหาเราเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ซึ่งซอมบี้แต่ละตัวอาจจะมี skill ติดตัวมาด้วยไม่ว่าจะเป็นบอสต่างๆอะไรเงี้ยนะคือเราต้องผจญภัยและเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราต้องผจญภัยเราเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือไม่ใช่เกมที่เราต้องสร้างบ้านครับของไม่ใช่แนวนั้น คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อย่างเดียวครับผมจะมีเหล่าบอสกับซอมบี้หรือว่าจะมีซอมบี้เป็นฝูงอะไรเงี้ยวิ่งมาหาคุณอะไรอย่างงี้ด้วยความคิดถึงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราต้องต่อสู้กับเหล่าผีซอมบี้อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะเอาไว้เล่นตอนว่างได้ครับผมภาพสวยมากเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะหรือถ้าบอกว่าเนี่ยจะได้เกมเพิ่มหรือว่าจะได้เกมมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้นะจะมีเกมเล่นอีกเพียบเลยให้เพื่อนๆสามารถหาดูได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ